สวัสดีครับสำหรับหัวข้อการตั้งน้ำหนักเส้นนะครับ เดี๋ยวหัวข้อแรกนะครับที่ผมจะสอนก็คือ หากเรามี plot style น้ำหนักเส้นของคนอื่นมานะครับ แล้วเราจะเอาของเขามาใช้ยังไงนะครับ สังเกตนะครับว่าเวลา plot style เนี่ยมันจะมีผลกับเราตรงไหนบ้างนะครับ เวลาเรากด plot นะครับ หรือกด print เองนะครับ สังเกตว่าพอเรากดเข้ามานะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณที่มันจะมีความเกี่ยวข้องกับ plot style ตรงนี้ก็จะเป็นรายชื่อของ plot style ทั้งหมดนะครับ ซึ่งมันก็จะมีแค่บางส่วนนะครับของที่ตัวโปรแกรมติดมาให้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่มีน้ำหนักเส้นเนี่ย เวลาเราได้ไฟล์ของคนอื่นมาเนี่ย เวลาเราปริ้นปุ๊บ บางทีแต่ละองค์กรเนี่ยเขาอาจจะตั้งน้ำหนักเส้นไม่ตรงกัน อย่างเช่น องค์กร A นะครับเขาอาจจะตั้งสีแดงหนักสุด แต่องค์กร B เขาอาจจะตั้งน้ำหนักเส้นของสีแดงเบาสุดก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้ดีนะครับ ถ้าไฟล์ไหนที่เขาส่งมาให้เราใช้แล้วเขามีการใช้น้ำหนักเส้น เราควรจะต้องขอ plot style เข้ามานะครับ เพื่อที่เวลา print หรือ plot ออกมาเป็น PDF เนี่ย มันจะได้น้ำหนักเส้นที่ตรงกับที่เขากำหนดมานะครับทีนี้เรามาดูก่อนนะครับว่า plot style เนี่ยมันตั้งยังไงนะครับผมมีหัวข้อให้ดาวน์โหลดอยู่ด้านบนคลิปนะครับหลังจากดาวน์โหลดมามันจะตรงนี้นะครับ plot style .rar นะครับเราก็คลิกขวา extract to plot style ก่อน1ทีนะครับ เสร็จปุ๊บเข้าไปในโฟลเดอร์ plot style นะครับอันนี้คือ plot style ตัวอย่างนะครับที่ผมมีให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าจะนำของผมไปใช้หรือปรับแก้ก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีการปรับแก้หรือเพิ่มเติมหรือจะสร้างเองใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปถัดๆไปนะ อันนี้เราทำความเข้าใจอย่างเดียวก่อนโฟกัสว่าถ้าเรามีของคนอื่นนะครับ แล้วเราจะเอาไปใช้ยังไงนะครับให้เราเลือกนะครับ หลังจากเรา extract เสร็จนะครับ ให้เลือกแล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็กด copy นะครับ เสร็จนะครับ ให้มาที่นะครับ ให้มาที่ตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ แล้วก็ print นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยครับ manage plot style นะครับมันก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างตรงนี้นะครับ ซึ่งหน้าต่างตรงนี้มันก็คือไฟล์พวกนี้เนี่ยแหละนะครับก็คือจุดเดียวกันนะครับเดี๋ยวอุ้ยนะครับ ทีนี้ผมก็คลิกขวานะครับ แล้วก็กด paste นะครับ อันเนี้ยมันที่มันบอกให้เซฟทับ เพราะว่าไอ้ไฟล์ตัว 4 ตัวเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งให้ก๊อปเนี่ย พอดีผมมีเอามาใช้งานอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยถามว่าเซฟทับไหมนะครับ ผมก็กดเซฟทับได้เลยเนี่ยครับ ไอ้ตัว 4 ไฟล์ที่เราก๊อปมา มันก็จะมาโผล่อยู่ในนี้ เห็นไหมครับพอมาโผล่อยู่ในนี้ปุ๊บนะครับ เราลองไปเช็คดูที่พล็อตเราครับ ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีเนี่ยครับ h หนิง TF 100ถึง250นะครับอันนี้คือตัวที่เรา ก๊อปไปเพิ่มนะครับ สังเกตว่าพอเราก๊อปไปเพิ่มนะครับ มันจะเข้ามาอยู่ในนี้เพิ่มให้เลยโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าของใครไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าคอมพิวเตอร์ลูกค้าอาจจะช้านะครับ แนะนำว่า หรือมันไม่ real time นะครับ ต่อให้มันไวแต่บางทีมันแบบมันอาจจะเกิดปัญหาทางเทคนิคอะไรนะครับ วิธีแก้ไขลองปิดโปรแกรมเปิดใหม่ดูนะครับ พอปิดโปรแกรมเปิดใหม่ลองมาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ขึ้นวิธีสุดท้ายครับ ปิดโปรแกรม restart เครื่องแล้วก็เปิดโปรแกรมเข้ามาใหม่ แล้วก็มาทำการเช็คดูอีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้น่าจะชัวร์สุดละถ้า restart แล้วยังไม่ขึ้นเนี่ยแสดงว่าลูกค้าต้องทำอะไรผิดขั้นตอนสักอย่างอย่างเช่น อาจจะ Copy พลาดไปไว้ตำแหน่งอื่นที่ไม่ถูกต้องนะครับ หรือ Copy แล้วมันไม่ติดอะไรประมาณนี้นะครับ ผมทวนให้อีกหนึ่งรอบนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้เราไปตัวไฟล์ของ plot style ที่เราได้มานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เลือกมันแล้วก็คลิกขวา Copy นะครับ แล้ววิธีตำแหน่งหาตำแหน่งง่ายๆครับ มาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด print เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ ชื่อว่า manage plot style นะครับ ให้เราทำการคลิกขวาแล้วก็ paste ลงทิ้งไว้ในนี้เลยนะครับ อันนี้มันเคยวางไปแล้วเนาะ มันก็เลยให้เซฟทับนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ อันนี้เป็นวิธีการนำ plot style ของคนอื่นมาติดตั้งเพิ่มในเครื่องของเรานะครับ ขอบ